โสสังเกนะติจีวเรนะอวิปวาโส กามติสังกัสสะ ตัสมาตุนีเอวเมตังธารยาเม โส นาโตเมปันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมตา สามานาสังวาสาอิปุโปสทา ยาดิสังกัสสะปตะกลังสังโฆ ตังสีมังสมุหาน
เป็นพิธี
ยาเอสาย
ปักเขตสีมานะครับ
ติ โส นาโต
เป็นพิธีปักเขตสีมาวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ
เมปันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมตา
ก็จะได้ ปัก เสา นะครับซึ่งเป็นเสาบอกเขตสีมา
สามานาสังวาสาเอปุโปสถาน
ในขณะที่คณะสงฆ์ได้สวดสูตรถอด
สังโฆ ตังสีมังสมุหานติ
นะครับ <coughs> สูตรถอดในเขตบริเวณนี้ก็
ยาสายาสมโตกามติ
จะ ไม่มี
เอติสาสีมายา
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใกล้นะครับผม
สามานาสังวาสายาเออุโปสถายาสาบุคาโต
เพราะว่าจะเป็น ในเขตของ เขตของ
โส
สงฆ์นะครับ
ตุหัสสานยาสานาคามติ
พระสงฆ์ก็จะยืน
โส
หัตถบาทนะครับ
ภาส ยาสมุหตาสาสีมาสังเคนะสามานาสังวาสาหิอุโปสถาน
โดยหลวงปู่เวิร์นนะครับ
กามติสังกัสสะ
หลวงปู่เวิร์นคุเนสโกก็เป็นประธาน
ตัสมาตุนุ
นะครับ
เอวเมตังภารยามิ
ขึ้นไปด้านหน้า เดี๋ยวทำความเข้าใจใหม่ครับ อาจารย์เค เอา ล้นจากตรงนู้นมา ด้านนี้ให้มันเหลือเท่าไหร่ แล้วค่อยเราค่อยไปเวียนตรงนั้น
ครับ
เวียนตรงที่เหลือเมื่อกี้นี่มันขาดไปหัตถบาท
ครับก็คือจะขาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
เอาไม่ไปด้านหน้าครับนิมนต์ด้านหน้า ขึ้นมาสองของเอาไหมขึ้นมา เอาขึ้นมาเต็ม
ก็จะต้องมาเก็บนะฮะในช่องที่
อันนิมนต์เข้ามานะนิมนต์ด้านหน้าครับด้านมา
นะครับ
เอาเชี่ยไป ลงมา พอท่อกันนะ
อย่าเข้าไปในเขตเพิ่นเด้อ
ลงมาทางหน้าท่อกันไอ้เหลือเสียดไว้ทั้งพุ่นนะ
เปลี่ยนก่อน นี่นะครับ
เด็กค่อยเก็บเอา มาเต็มข้างหน้านี่สาม เอามาล้นมาทางนู้นน่ะล้นมา ทั้งสามแถวเลย ทั้งสามแถวค่อยเวียนไป เนี่ยมันเอ็ดเมื่อกี้นี่มันยังแบบนี้ เอามาเข้ามาเข้ามาทางหน้าเข้ามาโอ้ยครูบายังบ่เข้าใจอยู่บัดนี้ ก็คือนั่นเข้าใจแค่นอกกันครูบาเนี่ย ไปหลวงตาไปด้านหน้าเต็ม
ครับผม
ไปให้เข้ากันนี่
ครับ
เข้ามาให้มันเสมอกันเอามามาครูบาไหม ไปเสมอหรือยัง ขยับมาเสมอถอยมาถอยมา อันมาถอย
เปลี่ยนให้หลวงพ่อแน่
เอามาขยับมา ถอยไป
<laughs> ครับผม
นี่ไปนี่จะมานี่
หลวงพ่อช้างนะครับผมหลวงพ่อช้าง
โอเค
วัดป่าโนนสว่าง
เอา ฮึบไปนี่
หลวงพ่อ พระครูธรรมรังสี
โอ้ยมันออกโซเชียลได้นี่
เจ้าคณะอำเภอนะครับ
เขาถือว่าพระก็เป็นงานได้นี่
<laughs>
อันนี้มนต์
สุ นาโตเมภันเตสังโฆ โยโสสังเกนะติจิวเรนะ
นี่ก็เป็นค้อน ต่อเขตหลักศีลนะครับสำหรับ
อาวิปวาโสสัมมโต
เจ้าภาพนะครับที่ถวายสร้างพระอุโบสถ
ยาดิสังฆสะปะตะกัลลัง
10,000 บาทจะ
สังโฆ
ได้ค้อนต่อเขตหลักศีลนี้ด้วยนะครับ
อันติจิวเรนะอาวิปวาสังสมหา
นี่ก็เป็นพิธี
ยาเย
ทางสงฆ์ที่หาดูได้ยากมากก็คือการ
สายติ โส นาโต
ปักเขต
เมภันเตสังโฆ
หลักพระอุโบสถ นะครับผม
โย
ก็คือจะสูตรถอดไปตั้งแต่
โสสังเกนะติจิวเรนะ
ก่อนจะสร้างพระอุโบสถนะครับ
โสสัมมาโต
เพื่อที่จะ
สังโฆ
ขจัดสิ่งไม่ดีแล้วก็เป็นการบอกอาณาเขต
อันติจิวเรนะ
แก่เทวดาแก่
อาวิปวาสังสมุหามติ
ทุกสรรพสัตว์ว่าในเขตอาณาบริเวณนี้
ยาสายาสมโตขมติ
เป็นเขตที่สงฆ์ ได้ทำการ
เอตัสสะติจิวเรนะอาวิปวาสัสสะสมุภาโต
ที่จะสร้างพระอุโบสถ นะครับเพื่อสืบต่ อพระพุทธศาสนาต่อไปในตรงนี้ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่นะครับซึ่งไม้ปักเขตหลักสิมนี้ก็ใช้เป็น
โส ตุหัสสะ ยาสานะขมติ โส ภาส
ไม้ประดูแดงไม้มงคลต่างๆนะครับ
ยา สมุหโตโสสังเกนะติจิวเรนะ
ไม้งิ้วดำ นะครับแล้วก็คณะสงฆ์ก็จะถือค้อนนะครับซึ่งใช้ในการต่อเขตหลักสิม
วิปวาโส กามติสังฆัสสะ
เพื่อที่เป็นการบอกอาณาเขต
ภาสวาทุเอวเมตัง
นะครับผม เชื่อกันว่า
ภารยามิ
หลักสิมนี้นะครับหรือหลักพระอุโบสถหลักแสดงอาณาเขตพระอุโบสถเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่จะปักลงไปถึง
โส นาโต เมภันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมาตา
บาดาลถึงอเวจีเพื่อที่จะ
สามา
ให้
สังวาสาเอกุโปสทา
เหล่า
ยาดิสังฆสะปะตะกัลลา
สรรพสัตว์ใดที่อยู่ใต้พื้นดินนี้ก็จะรู้ว่าที่นี่ก็เป็นเขต
สังโฆ
ของ
อันสีมังสมุหา
พันธสีมาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ยา เอ สายติ
แล้วก็จะสูงขึ้นไปถึงชั้นพรหมโลกเพื่อที่จะบอกเหล่าเทวดาบอกพรหมว่า
โส นาโต เมภันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมาตา
นี่คือเขตของพระอุโบสถ นะครับซึ่งเทวดาทั้งหลายหรือ
สังวาสาเอกุโปสทา
สรรพสัตว์ทั้งหลายจะเข้ามาอยู่ในเขตนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา
สังโฆ อันสีมังสมุหามต
นะครับนี่ก็คือเป็นการสูตรถอดสีมาเดิม
ิ โยสายาสมโตขมต
เพื่อที่จะปักสีมาใหม่
ิ
เมื่อพระอุโบสถได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอติสาสีมายาสามานา สังวาสายาเอกุโปสทายา
นี่ก็อยู่ที่พระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
สมุขะโต
เอาค่ะก็จะเมื่อเช้านี้มีพิธีบวงสรวง
โส มุหังตัง ยาสนะกามติ
บอกเทวดาฟ้าดินบอกเทพยดาแล้วนะครับ
โส ภาสยาสมุหตาสาสิมาสังเกนะ
พอคณะสงฆ์ ทำพิธีลงอุโบสถนะครับ
สามา สังวาสาเวกุโปสทา
เมื่อสักครู่ที่อยู่ในองค์พระธาตุก็พเดียงสงฆ์ออกมาแล้วก็
นามาติสังฆสา
มา
อาสมาตุเร
สวดถอดนะครับผมซึ่ง
เอ
พิธีการนี้
วเมตัง
ใครได้ร่วมบุญพระอุโบสถถือว่าได้บุญเยอะมากพี่ๆครับนะฮะ
ภารยามิ
<laughs> ซึ่งคณะสงฆ์เป็นคณะสงฆ์ ธรรมยุตนะครับในเขตนี้นะครับ องค์หลวงปู่เวิร์นนะครับรองเจ้าคณะจังหวัด กาฬสินธุ์ได้เดินทางมาเป็นประมุขประธาน ในการในบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับผม ของหลวงปู่ศิลาติดภารกิจนะครับที่วัดท่าสะแบงนะครับ วันนี้ก็ถือเอา ยามอันเป็นมงคลก็คือยามวันพระขึ้น15ค่ำนะครับที่จะได้ ดำเนินการ นี่ค้อนนี่ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับค้อนนี่ก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆเพื่อที่จะ ให้เป็นค้อนมงคลนะครับเพราะว่า
มา
ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะฮะไม้เขตหลักสิมนี่ไม้ประแนดนี่ถือว่าเป็นไม้มงคลที่สุดนะครับเอาไว้ใช้ทำไม้ครูทำอะไรก็ได้ทำแมงผู้คำหรือทำแกะเป็นวัตถุมงคลได้
ยกมายกมา เอาวางเลยวางเลยก่อน
แต่ว่าที่เก่งกว่าไม้ปักเขตหลักสิมนี้ก็คือจะเป็นค้อนนี่แหละครับนะฮะ
พอนะครับ โส นาตวงเมพันเตสังโฆ โยโสสังเกนะติจิวเรนะ อาวิปวาโสสัมมโต ยานิสังฆสะปตะกัลังสังโฆ ตังติจิวเรนะ
ใครที่ต้องการจะบูชาค้อนนะฮะค้อนต่อเขตหลักสิมนี่นะครับ
อาวิปวาสังสมุหะ ยา เอสายติ โสนาตวงเมพันเตสังโฆ
<coughs> เดี๋ยวทางวัดคงจะบอกนะครับว่า ให้ติดต่อช่องทางไหนนะครับอยู่
โย โสสังเกนะติจิวเรนะอาวิปวาโสสัมมโต
กองบุญละ 9,999 บาท เพื่อที่จะสร้างพระอุโบสถมหาอุดนะครับ
สังโฆ
ใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพ
ตังติจิวเรนะ
พระอุโบสถมหาอุด
อาวิปวาสังสมุหารติ
9,999 บาท ก็จะมี ค้อนต่อเขตหลักสิมนี้นะครับมอบให้เป็นที่ระลึก
ยาสายัสสะ โตกะเต
นะครับผมว่าครั้งหนึ่งเคยได้
เอตัสสะติจิวเรนะ
ทำ ร่วมสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะครับ
อาวิป วาสัสสะสมุ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางวัดก็คงจะออกมาแจ้งนะครับผม
โส ตุนัสสะ ยาสะนะกามเต
แต่วันนี้ผมบูชาแล้ว10 ค้อนนะครับเป็นเงิน 100,000 บาท
โส ปาส ยา
ก็จะได้น้อมถวาย
สามุหะโตโสสังเกนะติจิวเรนะอวิปวาโส
สร้างพระอุโบสถในอีกครั้งนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ
อามาติสังกัสสะตาสมาตุนุย เอวเมตังธารยามิ โสนาโตเมปันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมตา
โดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
สามานาสังวาสาเอกุโปสทา
คณะสงฆ์ทางนั้นแล้วก็มีรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์คือองค์หลวงปู่เวิร์นคุเนสโก
ยาดิสังกัสสะปะตะกลัง
มาเป็นประมุขประธานในพิธีในวันนี้นะครับ
สังโฆ ตังสีมังสมุหาน
สาธุเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้หาเบิ่งไงๆ
ยา เยสายเต โสนาโตเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมตา สามานาสังวาสาเอกุโปสทา สังโฆ ตังสีมังสมุหานติ ยาสายาสมโตกมติ เอติสาสีมายาสามานาสังวาสายาเอกุโปสทายา สมุขโต โสตุหัสสะ ยาสนะธรรมติโสภาสยาสมุหตาสาสิมาสังเคนะสามานาสังวาสาเอกุโปสทา อามาติสังฆสา อาสมาตุหิเอวเมตัง หารยามิ
ต้องให้เต็มทุกช่องนะครับ ให้เต็มทุกช่อง
โส นาโตเมปันเตสังโฆ
เอาทุกช่องเลยนะพี่ๆนะครับ
โย โสสังเกนะติจิวเรนะ
ขาดแม้แต่ช่องเดียวไม่ได้ท่านก็จะต้อง ทำใหม่นะครับ
อาวิปวาโสสัมมโต ยาดิสังฆสะปะตะกลังสังโฆ ตังติจิวเรนะอาวิปวาสังสมหานยาเยสายติโสนาโตเมพันเตสังโฆ โยโสสังเกนะติจิวเรนะ อาวิปวาโสสัมมโต สังโฆ ตันติจิวเรนะอาวิป
ก็จะต้องอยู่ใน
วาสังสมห
ลักษณะของหัตถบาทนะครับ
เต ยาสายาสมโตกามเต
ก็คือชิดกันเป็นหัตถบาท
เอตัสสะติจิวเรนะอาวิป
นะครับ บุญใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเนี่ย
วาสสะสมุขโต โสตุหัสสะ ยาสนะคามเต โสภา เสยยาสังวะโตโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโส อามาติสังกัสสะ อาสมาตุรีเอวเมตัง
อันนี้คือ คณะสงฆ์ทั้งอำเภอเลยนะครับ
ภารยามิ โส นาโตเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสิมาสัมมตา สามานาสังวาสาหิอุโปสถา ยาติสังกัสสะปะตะกลังสังโฆ ตังสีมังสมุหะเยาเอสายติ โสนาโตเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสิมาสัมมตาสามานาสังวาสาหิอุโปสถา สังโฆ ตังสีมังสมุหานาติ ยาสายาสมะโตกมติ เอติสาสิมายาสามานาสังวาสายาเออุโปสถายาสามุขโต โสตุหัสสะ ยาสนะกมติโสภาเสยยาสมุหตาสาสิมาสังเกนะสามานาสังวาสาหิอุโปสถา กามติสังกัสสะ อาสมาตุรีเอวเมตังอารยามิ
เปลี่ยนให้หลวงพ่อเนี่ย
โส นาโตเมพันเตสังโฆ โยโสสังเกนะติติวเรนะกาวิปวาโสสัมมโต ยาติสังกัสสะปะตะกลังสังโฆ ตังติติวเรนะอาวิปวาสังสมุหะเนยาเอสายติ โสนาโต
เหลือ
เมพันเตสังโฆ
อีก 5ช่องนะครับ
โยโสสังเกนะติติวเรนะ อาวิภาวาโสสัมมโต สังโฆ ตังติติวเรนะอาวิภาวาสังสมุหานาติ ยาสายสมโตขมติ เอตัสสะติติวเรนะอาวิภาวาสสะสมุขโต โสตุหัสสะ ยาสนังอมติโสภาสยาสามุหะโตโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโส กามติสังฆสา ทาสมาตุมิเอวังเอตังภารยามิ โส นาโตเมปันเตสังโฆ ยาสาสังเกนะสีมาสัมมตาสามานาสังวาสาเหอุโปสถา ยาติสังฆสาปตาทลังสังโฆ